Supply Chain Connection สนับสนุนโดย รถบรรทุก NGV ต้องไซโนทรัคโทร 0853218313 เดอะพายรีสอร์ทแหล่งผจญภัยใกล้กรุงเทพ โทร 029788851-4
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Supply Chain Connection รายการที่จะนำเอาประสบการณ์ ความรู้ในการจัดการโลจิสติกส์และห่วงโซ่อุปทาน มาให้คุณผู้ชม หรือผู้ประกอบกิจการต่างๆ ได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญครับ ที่จะต้องให้ความสนใจ หากมีการวางแผนในการจัดการที่ดีแล้วทำงานอย่างเป็นระบบแล้ว ก็จะทำให้ธุรกิจของคุณสามารถดำเนินเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนครับผม
อาจารย์วิทยาครับ
ครับ
วันนี้ภาคธุรกิจเราคงลืมไม่ได้กับการวางแผนนะครับอาจารย์
ครับ
นะครับถ้าหากเรามีการวางแผนที่ดีแล้ว เรานำแผนนั้นไปทำงานผมเชื่อครับว่าเราจะสามารถสร้างผลกำไรได้
ครับผม
การสร้างผลกำไรจะทำให้ธุรกิจมีความสามารถในการแข่งขัน ในเชิงของตลาดในประเทศทั้งตลาดต่างประเทศ วันนี้ครับอาจารย์ความรู้ที่เราจะได้รับการแบ่งปันนั้น ผมเชื่อจริงๆนะครับอาจารย์ว่าเป็นกูรูเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ชำนาญงานเป็นผู้ที่มีความประสบผลสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจในประเทศไทยครับอาจารย์
ครับ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ธุรกิจโลจิสติกส์จากธุรกิจภายในประเทศสู่ธุรกิจในระดับภูมิภาคกันครับ สำหรับการพัฒนาธุรกิจในลักษณะนี้ให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไรนั้น จะมีความเป็นมาอย่างไรในกระบวนการจัดการอย่างไรนั้น จะต้องไปฟังคำตอบจากแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ เราคงจะได้พบกับคุณยูเจียนยืนยงพงศ์ประธานกลุ่มบริษัทชัยสุวรรณครับ สวัสดีครับคุณยูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยูครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับ คุณยูครับ ผมขออนุญาตถามคุณยูก่อนเลยนะครับว่า ประวัติความเป็นมาของธุรกิจของคุณยูนะครับสำหรับในนามของกลุ่มบริษัทชัยสุวรรณเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับก็ กลุ่มบริษัทของชัยสุวรรณนั้นเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราได้แบ่งออกมาเป็น3กลุ่มด้วยกันนะฮะ กลุ่มที่1ก็คือกลุ่ม ของการขายอะไหล่รถยนต์
ครับ
นะครับซึ่งมีทั้งนำเข้า แล้วส่งออกแล้วก็เป็น part dealer ของบริษัทโตโยต้า
ครับ
มอเตอร์ประเทศไทย กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มของการทำขนส่ง นะครับ แล้วกลุ่มที่3ก็คือเรื่องของ Real Estate ซึ่งในกลุ่มที่3นั้นเนี่ยเราก็ได้ทำศูนย์เซียงกงต่างๆเนี่ยใน4มุมเมือง ไม่ว่าจะเป็นเซียงกงรังสิต หรือเซียงกงบางนาที่กิโลเมตรที่ 17นะ
โอ้นี่ทำอะไรทั้งของใช้แล้วของจริง
ใช่ครับทั้งของใหม่ทั้งของเก่า
ทุกอย่าง ของใหม่ของเก่าครับ
คือในส่วนของของเก่านั้นเนี่ย เราทำในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
อืมครับ
เพื่อที่จะให้กลุ่มผู้ค้าของเก่านั้นเนี่ยได้เข้าไปใช้สถานที่ของเราซึ่งประกอบด้วยอาคารพาณิชย์เนี่ยประมาณ800กว่ายูนิต
อืม อืม
แล้วก็มีอาคารคลังสินค้าเป็นแบบโกดังนะที่ไว้สำหรับสต็อกสินค้าหรืออะไรต่างๆอันนี้เนี่ยก็อีกจำนวนเป็นระดับ100
อืม
ไร่ นะครับซึ่ง
ครับ
ก็ได้ทำมาเป็นเวลาช้านานพอสมควรแล้วครับ
กำลังจะถามพอดีเลยคุณยู คำว่าช้านานนี่กี่ปีแล้วครับธุรกิจของกลุ่มบริษัทเนี่ยครับ
คือเริ่มต้นจริงๆเนี่ยกลุ่มของชัยสุวรรณเนี่ย ตัวบริษัทแม่เนี่ยดำเนินการมาปีนี้ก็ นับเป็นปีที่33แล้ว
30
33
33 ปี
เอางี้คุณอยู่
ครับ
มีบริษัทในกลุ่มเนี่ยครับกี่บริษัทครับที่กลุ่มไทย
คือ ผมก็ยังจำไม่ได้จริงๆในฐานะที่ผมกรรมการบริหารอยู่นะฮะแต่ว่า
คงมีเป็น 10แต่ผมว่า
ก็ประมาณเกือบ20 บริษัท
20 บริษัท
โอ
แต่ว่าเราแบ่งกลุ่มออกมาเป็น3กลุ่มด้วยกันในการทำธุรกิจ
้
ที่เป็นหลักนะฮะ
ครับ
ครับ
อืม
เราเห็นคุณยูทำ NGV ด้วย
ครับ NGV ด้วยก็ในส่วนของ NGV ขนาดนี้เนี่ยเราก็ได้เริ่มนำรถ เข้าจากประเทศจีน
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นรถใหญ่ซึ่งมีขนาด345แรงม้านะฮะซึ่งมี สมรรถนะที่จะใช้ เป็นที่ต้องการในประเทศไทยแล้วเพราะในอดีตที่ผ่านมามันยังเป็นรถซึ่งประมาณ280แรงเองยังไม่ใหญ่พอวันนี้เนี่ยเรานำรถซีโน่ทรัคเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในเดือนหน้าเนี่ยเพื่อที่จะเอามา ใช้ในประเทศไทยได้ครับ
ดูจากธุรกิจที่คุณยูทำนะครับ มันค่อนข้างจะมีจุดเปลี่ยนแปลงหลายช่วงตั้งแต่ทำธุรกิจอะไร
ครับ
นะครับคนชิ้นเล็กๆมาทำขนส่ง นะครับมาทำ real estate
ครับ
นำรถเข้ารถบรรทุกนำเข้ารถบรรทุกนี่นะครับจากประเทศจีนเนี่ย
ครับ ครับ
อะไรเป็นหลักคิดในการที่ทำให้คุณยูกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะนำไปข้างหน้าครับ คล้ายๆเป็นปรัชญาในการทำงานปรัชญาในการจัดการตรงนี้ครับ
คือช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยถือว่าใน50 ปีของแผนพัฒนานั้นเนี่ยประเทศไทยได้มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว
อืม
นั้นการพัฒนามาโดยตลอดนั้นเนี่ย มันก็ทำให้เราเองเนี่ยในฐานะที่อยู่ในแวดวงไม่ว่าจะเป็นวงไหนก็ดี นะฮะการขายอะไหล่นั้นเนี่ยสมัยก่อนนั้นก็ถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากสำหรับ ที่จะนำมาใช้ในการ ซ่อมบำรุงเรื่องรถยนต์เรื่องอะไรต่างๆในเรื่องของการทำขนส่งนั้นเนี่ย เราก็ทำขนส่งควบคู่กันไป เราเองนั้นเนี่ยก็เห็นการขนส่งนั้นเนี่ยมันจะสู่ ไป นำไปสู่การพัฒนาการเจริญเติบโตของประเทศชาติทำให้เราได้เรียนรู้ได้เห็นประเทศไทยในวงกว้างเลยต่างๆเนี่ยเราก็ไป นะส่วนในธุรกิจของ Real Estate นั้นเนี่ยมันก็เกิดจากสมัยยุคหนึ่งซึ่ง น่าจะเป็นยุคของพลเอกชาติชายชุนหวันตอนนั้นเนี่ย ประเทศไทยมีการเปิดเสรีค่อนข้างมาก มีการ ทำธุรกิจในลักษณะเปิดกว้าง จึงทำให้เราเนี่ยเข้ามาสู่ ขบวนการของการพัฒนา real estate ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยผมเองอยู่ในแวดวงของการขายอะไหล่รถยนต์เนี่ยเราก็เห็นพัฒนาการจากเซียงกงที่โอเดียน จาก เซียงกงที่สวนหลวงนั้นเนี่ย ปัญหาของเมืองมันเกิดขึ้นการจราจรคับคั่ง ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถนนหนทางเนี่ยการพัฒนาใน วงแหวนรอบนอกอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เราเองเนี่ย ได้มีมุมมองว่าเซียงกงมันจะต้องย้ายไปสู่ทำเลที่ดีกว่า มองอนาคตที่จะเติบโตต่อไปของเซียงกง มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยได้เข้ามา ทำในธุรกิจของ Real Estate ตรงนี้อย่าง ก็ใหญ่พอสมควรแล้วครับ
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับในช่วงแรกเราได้พบกับประสบการณ์ของคุณยูนะครับซึ่งได้เปลี่ยนผ่านนะครับธุรกิจนะครับจากธุรกิจขนส่งธุรกิจอะไรธุรกิจ real estate จนมาถึงธุรกิจนำเข้ารถบรรทุก NGV จากประเทศจีนนะครับจากสภาพการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและสังคมผู้นำธุรกิจอย่างคุณยูจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงธุรกิจตามผมเชื่อว่านั่นเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งของผู้นำธุรกิจในยุคปัจจุบันนะครับสำหรับในช่วงหน้าเราคงได้กลับมาพบกับคุณยูในเรื่องของหลักการจัดการธุรกิจในแต่ละประเภทครับ
Supply Chain Connection